ในงานนี้เตรียมโชว์อะไรมาบ้าง
อ่า
เราเตรียมเพลงหวานๆเพราะๆมาคนละหนึ่งเพลงครับเพราะว่า
เอย <laughs>
รู้ว่าบรรยากาศงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับความสวยความงามใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าสาวๆต้องเยอะแน่นอน
อ่า
อ่า
แล้วก็เลยอยากจะเอาเพลงหวานๆมาเอาใจสาวๆที่มาในงานนี้กันสักหน่อยครับ
อ่าเป็นเป็นเพลง
บอกชื่อเพลงได้ไหมบอกชื่อเพลงได้ไหม
สักเพลงสักเพลง
ก็บอก
<laughs>
ก็คือเป็นเพลง
ไม่ต้องเซอร์พงเซอร์ไพรส์อะไรกันทั้งนั้น
โอเค
ก็คือเป็นเพลงรักเพลงหวานๆอ่
ใช
ใช่ครับ
าตามธีมงานของเขา
ใช่ครับ
ใช่
เออเป็นเพลงประจำตัวของแต่ละคนหรือเปล่า
เป็นเพลงประจำตัวของแต่ละคนหรือเปล่า
บางคนก็เป็นเพลงที่ชอบแล้วก็ส่วนสำหรับบางหนุ่มน้อยก็เป็นเพลงซิงเกิลส่วนตัวที่เขาแต่ง
อ่าส่วนตัวซึ่งเป็นเพลงซึ่งซึ่งก็เป็นเพลงหวานเหมือนกัน
นี่
อ่าครับ
<laughs>
วันนี้ก็คือเตรียมมาเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟน
หวังว่าอย่างนั้น
หวังว่าช่วยแฟนๆให้เสียงกรี๊ดด้วยนะฮะ
เออ
ครับผมก็นอกจากจะว่าจะมาร้องเพลงแล้วเราก็อยากมาซึมซับบรรยากาศการดูแลตัวเองที่เขาบอกว่างานเนี้ยมีผลิตภัณฑ์แล้วก็เครื่องสำอางอะไรต่างๆ มากมายอ่ะ
เออ
ใช่
นอกจากตัวของผู้หญิงแล้วผู้ชายเดี๋ยวนี้เราก็อยากดูแลตัวเอง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อยากดูดีเหมือนกันครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสดีมากเลยที่ได้มาร้องเพราะว่าเดี๋ยวร้องเสร็จเดี๋ยวพวกเราไปเดินรอบๆกันนะ
อันนี้
<laughs>
ไปช็อปไปช็อป
ไปช็อปไปดูข้าวของซะหน่อยว่าเราจะดูแลตัวเองกันยังไง
ตัวตัว
ได้
แต่ละคนมีวิธีดูแลตัวเองไหม
ของผม
เฮ้ยจริงอ่าอ่าอ่า
ของผมของผมชอบทาลิปอ่าเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนเป็นคนเป็นคนแบบปากแห้งอ่าปากซีดอะไรเงี้ยเห็นข้างหลังกล้องมีลิปอยู่เดี๋ยวลองไปใช้สักสองสามสีอ่า
อ่าปากชมพูเชียร์ ปากแห้ง อ่า เออ
อ่าอย่างคนอื่นบ้างคนอื่นบ้าง
ส่วนผมชอบ อ่า skincare พวก
นี่
ครีมที่ทำให้หน้าชุ่มชื้นเพราะเป็นคนหน้าแห้งอ่าอันนี้ปากแห้งอัน
อ่า
ปากแห้งอันนี้นายแห้งอ่า
นี้หน้าแห้ง อ่ะต่อไปจะมีอะไรแห้ง
ของผม ของผมตัวแห้ง
ตัวแห้ง
อ่าผมจะใช้นี่ครับมอยเจอไรเซอร์แบบทุกคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเช้าก็จะใช้แบบกันแดดเป็นสเปรย์หน้าอะไรเงี้ยครับเป็นพื้นฐานใช่
ครับ
ของอาทิตย์นะครับ
ของผมไส้แห้งครับ คือถ้าคือส่วนใหญ่ผมจะมีปัญหาเรื่องสิวอะไรเงี้ยก็ต้องแบบเน้นบำรุงซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับใช่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่หลายตัวเลยแล้วก็เดี๋ยวเผื่อวันเนี้ยจะได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจแล้วจะช็อปครับ
อ่า อ่าแล้วเตรียมกลับบ้านเนาะ
แล้ววันนี้จะได้รู้กันว่ามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้เราแก้ไส้แห้งได้ด้วย
โอเค
เนาะ
ได้
ได้ได้
ประมาณนี้ครับ
รวมตัวกันแบบนี้บ่อย
รวมตัวกันแบบนี้บ่อยไหม
จริงๆโอกาสที่มีให้รวมอะบ่อยมากเลยครับแต่ว่าปฏิเสธพร้อมกันยังไงก็ไม่รู้
อ่า
อ้าว
<laughs> หลอกเล่น
ไม่ค่อยอยากเจอกันเท่าไหร่
จริงๆก็จะแล้วแต่แบบอีเวนท์ที่แบบว่าอ่าบางทีเราบังเอิญมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีก็จะแบบอ่าสี่คนบ้างห้าคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
มีนัดนอกรอบไปไปเที่ยวไปอะไรใดๆบ้างไหม
มีบ้างนะ
มีครับ
มีบ้างครับ
ใช่
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
นัดไปแบบ
กินข้
กิน
กิน
าวใช่
ข้าว
ข้าว
สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
นัดไป ร้านอาหารปิ้งย่าง
ได้
แต่ว่าถือว่าวันนี้คือพิเศษมากๆที่เราได้มารวมตัวกันทั้งห้าคนแล้วก็ได้มาโชว์ในงานนี้นะครับ
อะไรเงี้ยครับก็มีบ้าง
ใช่
คือ ตื่นเต้นนะเอาจริงๆตื่นเต้นก็
ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วเป็นงานแบบประกาศรางวัลด้วย
ใช่ใช่แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เจอเพื่อนๆด้วย
อ่า
หวังว่าวันนี้จะแบบ happy กัน
วันนี้จะทำเต็มที่ไหม
จะทำให้เต็มที่ครับ
เต็มที่อยู่แล้วครับใช่ดูงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราจะมาเก๊ๆกังๆไม่ได้
เต็มที่ไง ต้องเต็มที่แล้วล่ะ
<laughs>
เต็มที่นะ
ครับผมเต็มที่แน่นอนหมายถึงว่าการไปคว้าลิปสติกกลับบ้านเนี่ยเต็มที่แน่นอน
ใช่
โกยใช่ไหม
เออใช่ว่าผู้หญิงจะทาลิปอย่างเดียวใช่ไหม
เออ
ผู้ชายก็ทานะครับ
แต่แต่ละคนมีผลงานอะไรอัปเดตกันบ้างตอนนี้
อัปเดตผลงานหน่อย
อ่าเริ่มจาก
อ่ะเอาเอาของชินจังก่อนแล้วกัน
ชินจังชินจังมีเพลงครับผมมีเพลงแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีเป็นใช้เสียงเหมือนกันเป็นภาคการ์ตูนนิดนึง
อ๋อ
ได้นิดนึง
ลองเสียงครับเสียงการ์ตูนเลยลองทำเสียงการ์ตูน
อะไรอะ
เออเออเจ้ามันเจ้ามันอ่ะโอเค
ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ของผมประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
ไอจีอ่ะไอ จี อะไร
ฝากด้วยเหรอ
เออฝากไว้
ชินจัง underscore วาย เอ็น ที ครับผมใน
อ่าข้อมูล
ไอ จีใช่ไป
ครับของผมก็ตอนนี้ก็กำลังซุ่มทำเพลง
นี่
อ่าซุ่มทำเพลงอยู่แต่ว่าไม่ใช่กับช่องวันนะทำเอง
อาเมง
รอเล่นรอเล่นก็คือตอนนี้ก็พยายามพัฒนาตัวเองอ่าเรียน act ตรง
ครับ
acting แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง ไอ จี นะครับก็สุริยกุล underscore นะครับ S U R I Y A K U N นะครับนะ
อ่า
อ่ะ
ส่วนผมฝากติดตามช่อง YouTube ครับ Chain on Time เป็นช่อง YouTube ที่ผมรวบรวมทุกอย่างที่ผมไปดูดมาจากช่องวันแล้ว
ไม่ใช่สิเราคิดเอง
เป็นการ
เราคิด
เราคิด
เอาเหรอ
เองคิดเอง
เอง
เป็นการสร้างผลงานอีกแบบหนึ่ง
เออ
อ่า
โชว์ฝีมือการตัดต่ออย่างเงี้ยเลยกัน
อ่า อ่า
เป็นการรีไซเคิล
ใช่
อ่า
อย่างก็จะมีเพลง cover ต่างๆ มากมายครับ แล้วก็ผลงานอื่นๆรอติดตามได้ในช่องวันครับ
อ่า
โอเคอ่ะ
ของผมก็มีซีรีส์ครับ เรื่องรักไม่รู้ภาษานะครับเพิ่ง on air ไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
เพิ่งจบไปหรือเปล่า
เพิ่งจบไปใช่เพิ่งจบไป แต่ก็สามารถเข้าไปดูที่อ่า
เอ่อย้อนหลังได้
ใช่ย้อนหลังได้ที่อ่าอะไรนะ
เอ่อ ทู ไอ ดี
True ไอ ดี True ไอ
วันดีแอปวันดีแอปวันดี
ดีแล้วก็แอป oneD นะครับทุกคนมันสนุกมากทั้งแปด
อ่า
ตอนต้องต้องไปนะฮะ แล้วก็ขอฝาก ไอ จี ไว้ด้วยครับ samuel dot akubia ครับผมก็จะทำ cover ให้ทุกคนได้ฟังอ่า
อ่า ส่วนผมก็ฝากช่องทางทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยแล้วกันนะครับ TikTok ไอ จี Twitter Tik เอ่อ TikTok ไปแล้ว YouTube ด้วยนะครับ
TikTok อ่ะ
artist dot th one นะครับ
อ่า
เดี๋ยวอัปเดตงานอะไรต่างๆในนั้นนะครับ ผลงานในอนาคตก็รอติดตามได้
อ่า
ครับ แล้วสุดท้ายขอช่องทางให้เรากลับบ้าน <laughs> จำทางกลับบ้านไม่ถูก
อ่า
ฝากงานนี้หน่อยดูแลสุขภาพ
อ่าไปพี่เชนน่าจะเป็นสายนี้สุดแล้วปะ
อ่า
ใช่ไหมไหนไปฝากหน่อยไหนฝากหน่อย
โอเคครับ แน่นอนครับ งานนี้เป็นงานที่รวบรวมเป็นงานประกาศรางวัลที่รวบรวมทั้งสกินแคร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมาย เครื่องสำอางครับที่พวกเราเนี่ยได้ใช้กันอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้อยากจะมาแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้รับรางวัลเลย
ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนที่สร้างผลิตภัณฑ์ดีๆ ขึ้นมาให้เราได้ใช้กัน ผมเชื่อว่าทุกคนก่อนออกจากบ้าน อย่างน้อยก็ต้องมีสกินแคร์อย่างน้อยก็ต้องมีอะไรดูแลตัวเองแน่นอนเพราะว่า
ถูกต้อง
เหมือนเสริมความมั่นใจเนาะเสริมความมั่นใจในแต่ละ
ขอบคุณทุก ใช่ มันกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเรา
ทุกวันนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเอง
อ่า
ใช่ครับ เพราะพวกคุณถึงทำให้พวกเราดูดีได้ในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่ดี ที่ทำให้พวกเรามีชีวิตที่ดีและหน้าตาดีได้แบบนี้ ขอบคุณครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้ใช้และได้ชื่นชมอีกนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณ
และหวังอีก
ับ
ครับ
อย่างยิ่งว่า
ยังไม่หมด
ยัง
พอแล้ว
พอแล้ว
มันกำลังจะสวยแล้วเชียว
โอเค โอเค หวังอีกอย่างยิ่งว่าถ้างานหน้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้จะมีพวกเรา
ยัง
The Star สองพันยี่สิบสอง มาสร้างความบันเทิงให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับ